ผมว่ามัน ใช่มัน มันก้มต่ำ ผมว่ามัน ใช่มัน มันก้มต่ำ สวัสดีครับ จะมาขอยืมครีม ไขนี่หน่อยนะ
ซ่อม
ที่ครีมก็หลุด
บันไดหลุด
เออ ใช่ เอาเลย
ใส่เข้าไม่สุดเดี๋ยวใส่ให้
แล้ว ตะกี้มันก็มีเศษ เหล็กวงบาท10 บาทมี
จะได้ทอนให้340ปกติทอน330
ได้ได้ได้โอเค ทำไมมากันใกล้ๆคุณจะกลับบ้านกันเนาะ <laughs> สงสารคนกินเงินเดือนเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมพอใกล้จะเวลาก็
<laughs> นั่นแหละครับ
เรียบร้อยค่ะลูกค้า
คิดเท่าไหร่ครับ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ครับผม สาธุขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ มาหนุนยางไว้เส้นหนึ่ง <laughs> เจ้ากัน ขอบคุณครับผม เมื่อกี้ไขเพิ่มเติมอีกข้างหรือเปล่าฮะ เอาได้ครับผมขอบคุณครับ ได้ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ